เนี่ยโอ้โหจบ อ่ะ
น่ารักเนาะ
คุณหนูกี่โมงบุ๋มอะ วิ่งเป็นวันลีสุดๆชีวิต ไม่เอาค่ะหนูยังไม่อยากได้นี้เอากระเป๋าใบไหนดีพี่จุ๋มว่ากระเป๋าใบไหนเหมาะ แบงค์คอกเท่านั้นค่ะไป น่ารักมากๆเธอ
เลยค่ะ
คาดผมไม่ได้มีเฮ้ยหนูคาดสีเขียวอยู่นี่
ดูแค่สามตัว สีเขียว
เอาสีเขียวก่อน
สีเขียวสวย
แล้วแบบได้เป็นแบบของขวัญของฝาก
จริง
รู้ไหมตอนหนูไปซื้อเกาหลีมันทำยังไงหนูอยากได้กล่องกลับมา
แต่ไม่ได้เหรอ
หนูต้องแกะกล่องพับลำบากลำบนสุดๆสีดำสะพาย
อันนี้มีครบทุกสีไหมครับ
สีดำสะพายค่าอะไรนะแม่อเล็กเข้าใช่ไหมคะอ่ะ
ไม่หมายถึง แบบให้ดูอ่ะ
อันนู้นอันนู้น
อันนี้ ตัวหนีไปแล้วเหรอ
ต่างกันยังไงคะ
อ๋อ
ฮะ
อันนี้ไม่มีแล้ว
ไม่น่าจะปัสสาวะน่าจะขี้
หมด
ช่วงนี้หล่อนแบบว่าส่งสักบ่อยมาก
สีดำสีขาวสีเขียว แล้วก็สีขาวตะกร้าสีจะมีสีดำสีขาวสีเขียวนะคะ
ทุก
ส่วนตะกร้า11จะมีสีแดง
ตะกร้าสีจะมีสีขาวแล้วก็สีแดง
ใช่
เรา
ใครอยากได้
คุณบุ๋มใส่เสื้ออะไรคะตอนนี้
เดี๋ยว
นี่ดูด้วย
ใส่ไซส์ M ครับ
นี่ดูชื่อคนนี้ สี sky blue ค่ะที่หนูใส่อยู่ sky blue สีที่หนูใส่อยู่ นี่ปะ79
แล้วที่พี่ผมใส่ตะกร้า79
ตะกร้าหนึ่งตะกร้าหนึ่งไซส์แบบที่ขึ้นอยู่สีแดงครับ
สีค่ะ
ฝากให้เรานะคะ
สีชมพูน่ารักมาก
สีฟ้าตอนนี้ที่แก้มบุ๋มใส่อยู่ M 6 S 6 3 5 M 6 3 7นะครับ
ใช่ไหม ชมพูน่ารักมากชมพูต้องซื้อนี่แหละสาวหวานที่ถูกต้อง สาวหวานหวานไหนเล่าสิ หวานมากหวานน้อยอันนี้จากสะพายแบงคอกเลยค่ะ
หวานไปก่อน
อันหวานเลยนะ
หวานไปก่อน หวานไปก่อน
เมื่อเช้าพี่ทำไง แล้วบุ๋มทำไง ลอยปะ หนูลอยปะ เลื่อนลอยเนาะ เอาแม่หนูใส่ชุด
แล้วหนูมองยังไงอ่ะเป็ดก็มองอย่างนั้นเหมือนกัน
ใส่ไซส์ S ไหมคะ นี่คุณแม่ S นะคะ
ช่วยหน่อยพีท ไปเดี๋ยว
อุ้ย
ทุลักทุเลมากเลยชีวิตบุ๋มอะมา
ทำไงนะ
พี่จุ๋ม
จ๋า
พี่เก่ง ผมหนูไปหมดแล้ววันนี้
อันนี้เราอยู่ตะกร้าไหนนะ
S นะคะ
ชมพูต้องซื้อเท่านั้น
มาเดี๋ยวเอาไซส์ขึ้นให้ก่อน
ชมพูเท่านั้นเชื่อหนูชมเธอจะบอกให้นะ
ที่หนูไม่ชอบ
ไม่เป็นสีชมพูเป็นสีที่หนูไม่ชอบเลย
แต่ใส่สวย
แต่ว่าพี่ด้วย
พูดก็พูด เวลาเราซื้อเสื้อผ้าอะไรแบบเนี้ยสีคลาสสิกกับคนก็ซื้อกันเยอะแล้วเราต้องซื้อสีที่มันแปลกจากคนอื่น
หนู
ที่บ้านหนูมีอันนี้นะจ๊ะ น่ารักมากแล้วใส่มาน่ารักด้วย อันนี้ก็อีกอันหนึ่งที่เป็นสีที่น่ารักแต่ว่าสีคลาสสิกก็ได้แต่สีชมพูน่ารักมาก อันนี้ก็คือสีคลาสสิก
เสื้ อผู้หญิงที่เห็นแก้มบุ๋มใส่อยู่ไซส์ขึ้นอยู่บนจอนะครับไซส์ขึ้นอยู่บนจอนะ
น่ารัก หนูใส่ไซส์ M นะคะ กินกินหนูกินกินกิน หนูใส่ไซส์ M นะแม่ น่ารักมากลดกด
ไหน
อ่ะดูสี ขาวก็ต้องมีปะ ฟ้าก็
อย่างที่บอกว่าปกติ
ต้องควรติดไว้เพราะสีแบบอารมณ์แบบสีแบรนด์เขาคล้ายๆกันนี่สีแบรนด์เขาเลย
อะ ราคามาริเตไม่เคยลดเลยนะครับแต่วันนี้บางคนจะเห็น 1,370 คือราคาที่ดีมากนะและอย่างที่บอกว่ามันมาจาก flagship store ในประเทศไทยนะไม่ต้องรอส่งของครับ
ชมพูสวยสุด
และก็เป็นของแท้เป็น official แน่นอนนะครับ
ใช่ปะ ชมพูสวยปะจริง
แล้วก็เป็นการไลฟ์ครั้งแรกด้วยสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัด
ไม่หนูมีผ้า
แล้วอยากได้เสื้อมาริเตเนาะแล้วไม่ได้เข้ากรุงเทพกดวันนี้ได้เลยยังไงราคาดีมากๆ ถามว่าตะกร้าหนึ่งกับตะกร้าอื่นเนื้อผ้าเหมือนกันไหม เขาถามว่าตะกร้าหนึ่งกับตะกร้าหนึ่งจะบางกว่านิดนึงครับแต่ได้ไป3ตัวเนาะซึ่งเป็นตะกร้าที่คุ้มมากๆลายเป็นแบบนี้ มินิมอลมาก กดได้เลยเหลือไม่เยอะนะครับเหลือไม่เยอะ มาแบมปักตะกร้า32ให้พี่หน่อย
พูดก็พูดนะคะ
ค่ะ ใช่ครับ
ของแรกเท่าไหร่คะ
เอาเหรอมันเลื่อนเหรอ
ตอนนี้ใน
ไม่ตรงใช่ไหมโอเค ทุกคนเสื้อเดี๋ยวนี้เขาแบบคือไม่รู้เหมือนกันหรือตัวเองรู้สึกไปเองว่าเขาชอบเอาเสื้อแขนยาวที่บางๆอ่ะที่ไม่ใช่เสื้อเหมือนสเวตเตอร์หนาๆเนาะ
พี่เก่ง ขยะ
มาใส่เที่ยวซึ่งผ้าของมาริเตอ่ะ บางทุกตัวนะครับคือหมายถึงว่ามันไม่ใช่แบบหนาๆเรียบร้อยอ่ะ
อ้าวแล้วรุ่นหนูขายหมดแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ อะไร
เดี๋ยวเอาไซส์ขึ้นก่อน ตะกร้านี้น่ารักมากเลยน้องหมีเนี่ยคือ signature ของแบรนด์นี้เลยนะ
น้องแก้มงงนะคะเจอแบบเนี้ย
แก้มหง
นี่ ทุกคน
ตะกร้าหนึ่งผู้ชายใส่ใช่ไหมครับ
และ ใช่เป็นไซส์ผู้ชายที่ขึ้นอยู่ครับ
ใช่ค่ะของผู้ชายเลย
อันนี้อย่างที่บอกว่าน้องหมีอ่ะ น้องหมีตัวนี้หลายคนอาจจะเคยเห็นเห็นไหมน้องหมีใส่เสื้อมารีเตเนาะก็ลายเนี้ยก็เป็นอีกลายหนึ่งที่ จะบอกว่าฮิตมาก ของยี่ห้อนี้แล้วเวลาใส่มันก็จะได้
จริง
feeling แบบเนี้ยเวลามันเป็นแขนยาวที่แบบ เราถกมันขึ้นมาได้มันก็จะแขนมันอยู่ประมาณ
พี่เก่ง
และตัวหนึ่งราคา
ไซส์ S หลุดมา ซื้อเลยไหม
2,290 2,290 นะครับ
จบ
ตรงกันเหรอ
เรื่องนี้ต้อง top secret เดี๋ยวเงียบไว้อย่าให้ใครรู้
และอันนี้คือไม่ตรงใช่ไหม
แม้กระทั่งคนดูในไลฟ์
ใช่ไหม โอเค
ไม่มีใครได้ยินหนูเนาะ
ใครจะกด2ตัวนี้
นี่จะค่าไหน
กดได้เลยนะครับ น่ารักมากจริงๆน้องหมี แล้วบางคนได้แค่2,200อ่ะ
โทรศัพท์ใส่กระเป๋า
คืออย่างที่บอกว่าเนี้ยไม่ต้องบินไปซื้อเนาะ
ใส่ไปยัง
แล้วก็ได้ของแท้แน่นอนด้วยไม่ต้องไปลุ้น มีแค่2สีและราคาวันนี้ 1,554 บาทเท่านั้นนะครับ กดได้เลยใครจะกดตัวไหนกดใส่ตะกร้าได้เลยครับ ตะกร้า61เดี๋ยวนะครับ
พี่อันนั้นเสร็จแล้วเรามาพี่ก่อนไหมคะ
ได้ครับ
พี่โจพี่เก่ง
ได้ เดี๋ยวอันนี้ก่อน
โอ้ยผม นี่แหละ
ฟังแล้ว
พี่เก่ง พี่เก่งเอาแบบนั้นนะคะ แล้วตัวสีขาวเหลือไม่เยอะด้วย น่ารัก
นี่นะ เรามีแค่ขาวกับน้ำเงินนะครับและอกเหลือ
เอาของนะ
ไม่ครบแล้วมั้งในตะกร้าใครจะกดอะไรดูไซส์ที่หน้าจอได้เลยนะดูไซส์ที่หน้าจอได้เลยนะครับ
ดูให้หน่อยตะกร้า50ตอนนี้เหลือไซส์อะไร ไหน ยังครบใช่ไหม ยังครบอยู่ไซส์นะ
ไซส์น้ำเงิน XL หมดไปแล้วนะครับ
แต่ถ้าเนี้ยไซส์
XL หมดแล้ว
L ก็จะเหลือแค่8ตัวสุดท้าย
ใช่ใครจะ
ไซส์ L
กดได้เลยและราคาวันนี้ราคาเต็ม
ไซส์ S ก็กำลังดีเนาะ
1,690 นะครับกดได้เลยแต่ที่บอกว่าแท้แน่นอนวันนี้
ตัวเนี้ยของตัวเขาเป็นสีเทา
อ๋อไม่ใช่ดำเหรอ
ไม่ดำนะตัวนี้เป็นเทา สกินฟ้าอ่อนตัวพื้นขาวหนูใส่ไซส์ L อะไรนะ ชาอู ได้ละ
ชาอึนอูจำได้ไหม คอนเนตโต้ไง
เออ
อะไร
เราไปงานคอนเนโต้กัน
คอนเนตโต้ไง
โอ้
จำได้ยัง
ยดอกไม้ไงสีขาวไง
เอ อ
เดี๋ยวว่าจะเพิ่มนะคะผมซื้อเองค่ะ
คุณบุ๋มใส่ไซส์ไหน
นี่เดี๋ยวหนูจะใส่หนูจะซื้อไซส์ S
ไซส์ S ครับ
เพราะหนูจะไปใส่นะคะ
640นะที่แก้มบุ๋มใส่ใครจะกดได้เลยเพราะตอนนี้ก็มีคนกดเรื่อยๆอยู่ครับ
สีนี้น่ารักเธอเอาสีนี้ไปจริงๆหนูใส่ไซส์ L อยู่ตรงตอนนี้นะแม่เลือกได้เลยแต่สีกลมก็สวย
แบรนด์บอกว่าชาอึนอูใส่ค่ะเราซื้อไว้ก่อน
หมายขอหลักฐานได้ไหมครับ
ตัวนี้
อ๋อโชว์หน่อยโชว์หน่อยว่าใส่แล้วหล่อมาก
เฮ้ยไม่อยู่ไหนวะ
ก่อน
นี่
จุกไม่หนูอะ ตัวนี้นะคะ
เขาบอกอยากให้ใส่ hoodie ให้ดู
ตัวนี้ตัวสีกลมตัวหนังสือสีออกแบบว่า
เดี๋ยวผมใส่ให้ดู
หนีปะ
ไข่ๆหน่อยแล้วก็ตัวขอบเขาจะเป็นสีดำนะคะขอบเขาจะเป็นสีดำนะ
มีคนบอกว่าอยากให้ใส่ hoodie ให้ดูซึ่ง hoodie ใช่ครับ มี
น่ารักตัวนี้ก็น่ารัก
พี่เดี๋ยวหามาให้
ใช่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอามาผมถือหมีให้ มาทุกคน ตัวที่แก้มบุ๋มใส่น่ารักมากนะยังไม่มีใครกดเลยสักตัวได้ไหมครับ
เดี๋ยวก็มีเพราะว่าหนูกดไปแล้ว
เอาเหรอ
นี่ไงเดี๋ยวยอดก็ขึ้นมาเพราะหนูนี่แหละ น่ารักนี่แล้วคาดเข็มขัด
อันนี้เบอร์อะไรนะครับรู้ไหม
ตก
ไม่ทรง ใส่จะสวยอ่ะ
พี่เก่งนี่ไงมาแล้ว
ใช่ตัวนี้สวย
รู้ไหมว่าเบอร์อะไรเอ่ย
ตะกร้าใช่ไหมครับ
มันช้าเน็ตมันช้าครับวันนี้ เหรอ
ใช่มีแขนสั้น
33
อุ้ยบุ๋มมีคนกดเต็มเลย
ก็หนูกดแล้วคนนึงไง
เก่งมาก
ยังหิวอยู่เลยอ่ะ
ทุกคน เรามาแล้วกับตะกร้าน้องหมีนะครับน่ารักมากใครรอกดมันเตที่เป็นหมีนะ
อุ้ย
มี3สีใช่ไหมมี3สีใช่ไหมครับ ใช่ไหม หรือมีสีดำด้วยนะ เดี๋ยว ไม่แบมมันต้องเป็นของผู้ชาย นี่ของผู้หญิง
ไม่ตะกร้า84ค่ะผม ตะกร้า84
มาเอามาลอง
84ค่ะ
84
เอามาใส่อันนึง
ได้เอาเลยค่ะหยิบตัวไหน
ยูนิเซ็กนะคะ84
ยูนิเซ็กนะครับ น่ารักมากน้องหมี
ตัวที่โชว์อยู่จะเป็นไซส์ S นะคะ
ก็อกตามตัวหนังสือสีแดงที่ขึ้นอยู่เลยนะครับตัวหนังสือสีแดงที่ขึ้นอยู่เลยนะ มี3สีโหแต่ไซส์ไปเกือบหมดแล้วนะเหลือแค่ S M เป็นหลักเลยนะครับ S กับ M เป็นหลักเลยนะใครจะเอา ขายดีมากก็คือมีสี grey สี white และสี navy นะครับแก้มบุ๋มกำลังใส่สีเทานะ และนี่คือสีขาวส่วนนี้คือน้ำเงิน navy นะ
ฉีดน้ำหอม
อันนี้ไซส์ S นะคะไซส์ S ก็พอแม่ สำหรับน้องแก้มสีอะไรดีอ่ะ
สีขาวสวยกับสีน้ำเงินสวย
ขาว หนูว่าขาวสวยอันนี้หนูใส่สีน้ำตาลไอ้สีเทา อันนี้สีขาวอุ้ยขาวนะ
ก็น่ารัก
ไม่รู้อ่ะ
ใส่คู่กันจริงสีน้ำเงินเขาทำได้ดีนะสีเนวี่
เป็นสีเหมือนแบบสีแบรนด์เขาว่าสีน้ำเงินอะสีกลมอะคือสีแบรนด์เขา ใช่
จะบอกว่าใครจะกดได้เลยน่ารักมากมีคนกดไปแล้ว มีคนเริ่มกดไปแล้ว
หนูกำลังจะกดเหมือนกัน
หมีเนี่ยไซส์เหลือไม่เยอะแล้วนะครับแล้วก็
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อย่างที่บอกว่า ตอนไปเกาหลีมีแต่คนตามหาเสื้อหมีเสื้อหมีเพราะว่าปกติอะตัวนี้มันคลาสสิกเนาะแต่หมีมันชอบหมด
ฝั่งเดียวเหรอ
ใครจะกดได้ไซส์เราก็มีไม่ครบเหมือนกันแต่ว่า ถ้าใครใส่เบอร์อะไรได้กดได้เลยนะอกขึ้นอยู่ตัวหนังสือสีแดงบนหน้าจอนะครับ